ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Nissan Cefiro A สามสิบสอง คันนี้เป็นปี สองพัน ครับ เครื่อง สองพัน ซีซี เบนซิน เครื่องดี เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้าภายในลายไม้ Max ขอบ สิบห้า เคยติดแก๊สนะครับ ถอดออกแล้ว แอร์เย็นฉ่ำ หน้าหลังสวย ภาษีปี หกเจ็ด เล่มเอกสารพร้อมโอน รถอยู่ปากเกร็ดนนทบุรีครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลและรูปภาพเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้หารถดีๆมาให้ชมกันอีกนะครับ